อ้าว พ่อไม่ต้องพูดใช่ไหม
เอาพูดดี
อาจารย์สวยแล้ว
สวยแล้ว
สวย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 จ้าสวยจ้าถอยถอย
จ้า อันนี้จะเป็น dinner with ดวงดาวนะคะ อ่า ดวงดาวดินเนอร์นะคะ เดี๋ยวจะมี dinner with มะม่วง and เจอรี่ด้วยนะคะ มะม่วง and เจอรี่ ม่วงเต็มตัว
มาเลยจ้า
อันนี้นะคะมะม่วงหลอด
พวก
อันนี้นะคะ พ่อควานนะคะ พ่อควานรับหน้าที่นะคะ โอ้โหมะม่วงกินข้าวเป็นกะละมังเลยนะ
เจอรี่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  เจอรี่ไปไหนอ่ะ
เจอรี่ไปไหนเอ่ย เจอรี่
เจอรี่ ไก่ไม่มีกระดูกนะครับวันนี้
โอ้ยน้องมะม่วงนู่นอยู่ใต้บ้าน
เอาเจอรี่ไปไหนเหม็น เจอรี่เจอรี่
เจอรี่อายหรือเปล่า
เจอรี่
นะคะวันนี้
เจอรี่
ดินเนอร์นะคะ โอ้โหมะม่วง อร่อยไหม
เจอรี่มานี่เอามาแล้วมาแล้วเหม็น
เจอรี่มาเร็ว
เจอรี่มานี่
นั่นนะคะ เจอรี่
เจอรี่มานี่
เอาไปให้กินตรงนู้นก็ได้เผื่อ อันนี้น่ะวางตรงนั้น
มาเร็ว มันกลัวอะไรอะม่วงทำอะไรวะม่วง อืม
โอ้ย คนละ หนึ่งถ้วยใหญ่ๆ เจอรี่กินเยอะๆเลยนะ มะม่วงกับดวงดาว กินด้วยกันเลยนะคะ
เขาจะคูกันเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยถูกันเนี่ย
<laughs>
นี่มานี่
เขาเริ่มถูกกันแล้วเมื่อก่อน
ทีนี่มานี่ อ้าวทีนี้ ไป
เขาเกรงใจเขาเรียกว่าเกรงใจกันนะ มะม่วงชอบขู่นะคะ <laughs> ไม่หรอกมะม่วงน่ารักมะม่วงน่ารักอ่ะเจอรี่กินไป
เอากินไปกินไป โอ้กล้วยไหม้แล้วเนี่ยนะ
นี่นะคะ ดินเนอร์ เจอรี่ โอ้ย เดี๋ยวเป็น ultra wide เลยนะคะ เห็นทุก นี่นะคะ ให้เป็นกินข้าวร่วมกันนะคะ วันนี้สามมุมเลยนะคะ ม่วง อร่อยไหม โอ้โห กระดิ่งหางเลยอร่อยนะ เจอรี่ ไม่พูดไม่จาเลยนะคะตอนนี้ ดาว อ่าแถมดวงดาวขอเบิ้ลนะคะ ดวงดาวขอเบิ้ล พอควานก็ จัดให้นะคะ โอ้โอ้น้องไก่ น้องไก่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เจอรี่นะคะ เป็น น้องหมาที่เขาทิ้งไปนะคะ ก็เลยต้องรับเลี้ยงต่อนะคะ เมื่อก่อนน้องไม่ค่อยถูกกับน้องมะม่วงนะคะ เพราะว่า มะม่วงเป็นเจ้าถิ่นเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้เขาเข้ากันได้แล้วนะคะ มะม่วง อร่อยไหม ไม่พูดไม่จาเลย ไอหมา
ไก่เราก็มีด้วย
แบ่งนี้มะม่วง
นี่เรา
กุ๊กกุ๊ก สองพี่น้อง
เจอรี่แย่งน้องทำไมอยู่
เอา มันกินไปงั้น คอเป็นแผลอะไรก็ไม่รู้มะม่วง
ไปโดนเขาขี้มาเปล่า
อร่อยไหม โอ้โหเยอะ เจอรี่กินให้อิ่มเลยนะวันนี้ ดูสิ ให้ข้าวคนละถุงใหญ่เลยนะคะวันนี้ อร่อยไหมดวงดาว ม่วง มองหน้าพี่หน่อยสิ อร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ อร่อยไหม ก็คงอร่อยใช่ไหม กระดิกหางดิกๆเอากินไป ดูหูนะคะ มานักรบ <laughs> มานักรบ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มยัง หืม มากินให้หมด เจอรี่จ้า แต่น้องเจอรี่เขาจะค่อนข้างขี้ระแวงนะคะ ขี้กลัวเราก็เลย จับตัวเขาไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาไม่ใช่หมาเราที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยรู้ใจเขาขนาดนั้น แต่ตอนนี้น้องก็เริ่มเข้าได้กับครอบครัวเรามากๆแล้วนะคะ อันนี้ก็ <laughs> สมาชิกอีกสองตัวนะคะ น้องไก่นะคะ กุ๊กกุ๊ก เอากินสิคะ กินเลยลูก อืม ดวงดาวก็กินไม่หยุดเลยนะคะ มะม่วงตอนนี้นะคะ เขาก็เร่งทำคะแนนนะคะ ทำเวลาสิไม่ใช่ทำคะแนน ทำเวลา อย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ dinner dinner with ดวงดาว and มะม่วงเจอรี่นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ